องนมอ่ะขวดนมว่านะคุณคุณจะพระเจ้า
ดัชมิล
โอ้โห
โอ้
โอ้โห ทำไปได้
ไก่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  ก็เอ้ย
ลุงอาบน้ำบ้างนะ
เออเออ ระเบิดโอ้ยืมไปจุดตรงนู้นได้ไหมประทัดเนี่ยประทัดตรงนี้
โอ้โหมันไม่มันไม่ใช่ประทัดนะลุงมันคือระเบิดแรงสูง
ไหนไหนขอขอยืมไปวางตรงนู้นแป๊บหนึ่งเอาประทัดไปจุดเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์โอเค
อย่างนี้เขาเรียกว่าประทัดเหรอเดี๋ยวลุง
ลุงลุงแบบไม่ไหว
ใช้ระวังหน่อยนะ
เออมี
ลุงลุง
มีเอฟเฟกต์
ลุงลุงใจเย็นลุง
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์
หยุด
โอเค
ระเบิด
เอฟเฟกต์เอาไปคืนเขาก่อน เอาเอาไปคืนก่อน
มันใช้ไงลุงลุงใช้เป็นไหมผมขอลองหน่อยนะ
ไม่ใช่ของผมผมยืมยืมเขามานะนู่นยืมยืม
ขอลองหน่อยผมขอลองหน่อย
เฮ้ยนิโก้ระวังตาย
ยืมเขามานะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่นี้สบาย
เอาอยากอยากเห็น
ใช้ไม่ได้อะใช้ไม่ได้อะใช้ไงอะ
เอา ถือไว้ในมือนานๆโอ้ โอ้ เอา โอ้ยตายมีคนตายมีมีคนตายรักษาใครบาดเจ็บ โอ้โดนผมชิบชิบชิบ ชิบหายแล้ว
เฮ้ย
เออเออเออ ฆ่าเชื้อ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  ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อถือด้วยมือรองรักษารักษารักษา รักษา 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 ต่อหน้าต่อตาเลย โอ้โอ้โอ้มีคนล้มไปอีกแล้ว
ผมไอ้เหี้ยผมนึกว่าระเบิดมันใช้ไม่ได้ไงเลยปาเล่นๆขอผ้าขอผ้าได้ได้
มามามาใครใครบาดเจ็บใครโอ้โอ้โอ้โดนโดนตัวเองโดนอีกแล้วโดนโดนอีกแล้วรักษารักษาฆ่าเชื้อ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  ฆ่าเชื้อ
ผมว่าปาเองแต่ผมไม่รู้ไงก็เห็นเขาบอกระเบิดมันใช้ไม่ได้
เออฆ่าฆ่าฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ
ใช้ได้ไอ้เหี้ยใครทำอะไรหายแล้ว
เออเออ
เหี้ยตายตายยก
ช่วยด้วย
เออเออฆาตกรฆาตกร
ไอ้เหี้ยทำไมมันใช้ได้อะ
ฆาตกร
โอ ซี โอ ซี ตกใจหมด
ฆาตกร
โอ้ยเจ
คุณนะ
ลเจล
ฆาฆาตกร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 อยู่ทางนี้ครับฆาตกรอยู่ทางนี้ครับ
ห้องแพทย์ทุกคนไปห้องแพทย์
ไอ้นี่คนนะ
ฆาตกรอยู่ทางนี้ครับ
เฮียเฮียเฮียกูเปลือยเลยโดนไปดอกนั้น
เดี๋ยวต้องไปดูภาพช้าเดี๋ยวเอามาลงให้ มีมีหลักฐานมีหลักฐานชัดเจนเปลี่ยน
เออไม่ได้ตั้งใจเห็นบอกว่าระเบิดมันใช้ไม่ได้ไงไม่ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน ตลกตลกขำๆ
อันนี้โอ โอ ซี แล้วรู้อยู่รู้อยู่
จังหวะที่